โอ้ย ไอ้นาย เออ อันนี้อันเก่าใช่ปะ
อันเก่าเลย
ทำอะไร ขาตั้ง เดี๋ยวมันอันนี้นะลูก ขายังไม่ถึงเลย จะขับรถเล่นอะไร อะไรเนี่ย อันนั้นอะไร ผู้ช่วยเหรอ ผู้ช่วยไง ไปไหน ผู้ช่วยพ่อเหรอ อย่าเล่น อย่าเล่นลูก อย่าไปใกล้ดำมากลูก วันนี้วันอาทิตย์เนาะ มาซอยเวียก ลมแรง ลมแรง ลมหนาวมา ลมไม่หนาวเหรอ ผู้ช่วย ผู้ก่อกวน โอเค บ๊ายบายนะช่าง บ๊ายบาย พบกันคลิปต่อไป